นินจาเมทัลลิกแฟชั่นใหม่แห่งโลกนินจาทรงผมสีขาวตัดกับชุดสีดำแดงเป็นเจ้าของได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ ส่งมาแล้วผมอาจจะไม่ได้อ่านนะ โอ้ตายแล้วเพื่อนกูเสียงไม่
เออ โอ้ ย
ฮะ
กินข้าวเพื่อน
เฮ้ยผู้สาว
โอ้ยเสียงน่ารักให้อภัยเอาเลยเพื่อน
ได้ยินได้ยิน
<laughs> เปิดเลยเปิดเลย
โค้ชติงโค้ชติงนี่เหี้ยมาว่ะโค้ชติง
<laughs> ไอ้ยังไม่ไหวจริงๆ อะไรวะนั่นพูดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกูพูดแล้ว
พูดอะไรเพื่อนมึงพูดอะไรอยู่เนี่ยไม่รู้
งอนกันเหรอ
โค้ชติงคิดไม่ออกว่ะ
เรื่อง
ว่าว่าน่าจะงอนกันอยู่ปะ
งอนกันอยู่เหรอด่ากันอยู่พูดบ่นให้กันเหรอ
คิด
เออ
หรืออะไร
ไม่ออกตั้งแต่ตอนเล่น
ได้หมดด้วยกัน
ดูแล้ว
เออจะจะโจ
อืมอืม
เฮ้ยเหมือนปะเหมือนปะ
สปปีมาใหญ่เนาะ
สายเนี่ย
สปปี
กูเสนอไปเล่นกลุ่มไฮไลท์ไอ้เหี้ย
สปปีมาใหญ่เนาะ โอ้ยเสียงเพื่อนดังมากเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมขอผ่อนเพื่อนก่อนเสียงดังจัดเลยมึงเนี่ย
เล่นกลุ่มทำไมมันใหญ่เสลอไปกว่าโคโน่อีก
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยอ้าไม่ไหว
เจ็บจริงไอ้เหี้ย
หลังแบ็ค สามก่อน ดีมากเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ตามเพื่อน
ระวังหลังอีกนะระวังหลังอีกนะลงรถลงรถจะเข้าออกไปเจอฝั่งรถก่อนได้สวย
ไอ้ไอ้ตัวนั้นมันเจ็บเพื่อน เอ้ยเหี้ยเนี่ย
มันชุบกันอยู่ดีมากแบ็คสวยไอ้โดนระเบิด
ไอ้เหี้ยระเบิด
ระเบิด
ให้กลัวเมีย
สองคนนั้นเลิกเลิกเลิกบ่นให้กันดิไอ้สัตว์ตั้งใจเล่นเกมดิพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะพูดพูดแต่
ไม่ได้
มัน
ได้ยินอยู่แต่ไม่รู้เรื่องสักคำ
ไม่เขาเขาเขาน่าจะรู้เรื่องกันพี่แต่เราไม่รู้เรื่องเขา
อ๋อสุปปีมันยอง
เฮ้ยเหี้ยเสียงมึงเบาไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยเสียงเบาหวาน
นั่นไง ไอ้เหี้ยเสียงเมาอ่ะเพื่อน
อ๋อเหี้ยกลัวไหมมึงปิดไมค์แค่มึงปิดไมค์มันเลยเบา
อย่า เชี่ย
มึงเหี้ย
เสียงเบาหวานเชี่ย
โอ้ยเหี้ยโคตรตึงตีนี้ตึง
ตีนี้ตึงมากอ่ะ
มันเป็นตำแหน่งอ่ะข้างบนโคบไอ้ข้างล่างมาอีก บวกอีก แต่นี่น่าจะแตกถิ่น
โคโด มามามาสวย
ซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลย ทำไม่ได้อีกพี่กลับเข้าโคโน่เอ้าไม่ ซ้ำซ้ำเลย
แป๊กอ้า
เอ้ยขอก่อนละกัน
<laughs> กูได้หนึ่งตัวแล้วทีมทีมคิวได้หนึ่งใช่ปะคนละหนึ่งตัว <laughs> คนละหนึ่งตัวกับไอ้แบ็ค <laughs> ทีมกูมันจะเถียงกันไม่คิวสักคิวเลยเพื่อนโอ้ยสุดยอด <laughs> เลิกเถียงกันแล้วก็ยิงคนได้แล้ว เจ็บเพื่อนเจ็บโอ้เจ็บมากเพื่อนเอาเลย
มันอ้อมมันมันอ้อมมาไวมากมันอ้อมมาไวมาก
อุ้ยเจ็บเจ็บ ดาว ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งปั๊มยาก่อน
แตกแตก
สวยเออเอาวะ พีกล็อกแน่พีกล็อกแน่พีกล็อกแน่สู
มันไม่ได้ใส่หูฟัง
อุ้ยเพื่อนบูจังวะ เพื่อนใจเย็นดิเพิ่งลงไปดิแบ็คเก็บมาแล้ว เจ็บแปดแบ็คเจ็บแปดดาวดาวดาวข้างหน้ามึงดาวเหลือตัวเดียวตัวเดียวสวย
แตก
อย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ดิวะสวย เฮ้ยเพื่อนโดนอะ
น้องแบ็คจัดให้เฮ้ยเหี้ยหลัง
หลังมา เชี่ยแล้วแบ็คโอ้ยไม่
พี่พี่พี่
หูแย่มาก
โอ้โคโน่ไม่มีอีกโอ้โห
โอ้ยชิบหายแล้วเหลือสองหนึ่งอ่ะคือฝากความหวังไว้กับคนนี้เลยอ่ะ มันอยู่ตรงนั้นเพื่อนมันอยู่ตรงนั้น
เอาเพื่อนไม่เห็นเอาไม่เห็นนะ
ดี
เออ
หนึ่งหนึ่งเพื่อนหนึ่งหนึ่ง
โอ้โหไม่โดน ขวาขวาอยู่ขวาลิง
ดีเพื่อนดีดีมึงต้องเอาให้ได้นะเพื่อนนะความหวังอยู่กับมึงเลยเว้ย
เออระเบิดระเบิดนั่นแหละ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 เออ
ดีมากเพื่อน สวยเจ็บไอ้ระเบิดเพื่อน
ตุ้มสวยสวย สวย มันสวยกว่า
เอ้ยเอ้ยจังอย่างนี้ไอ้เอ้
อ้าว เอ้ย เอ้ ย
ยอย่างนี้เพื่อน
ไอ้ยังโคตรตึงเลยสัตว์เอ้ย
ตึงจัดไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยหัวใจจะวายไอ้เหี้ย ดีดีดีโอ้ยถ้าเพื่อนไม่ชอบไม่
โอ้ยไม่อะไรเต็มหมด
คือแบบถ้ามันตั้งไอ้มองไม่ทันคือมันจบอะเมื่อกี้อะโอ้ยเหี้ยหัวใจกูจะวายไอ้เหี้ย เชียร์สามสามครับตีตื้นมาครับผมจากตอนแรกโคตรตึงเลยตีเนี้ย
แยกแยกสองสองกับเพื่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหลังมาแล้วเห็นปะ
แตกหนึ่ง
สามได้ปะ
แตกสอง
สามสามโอเคสวย
โอเค
เหลือสองเหลือสองโอ้ยจะชนะเออ
มันอยู่ในข้างในนั้น
สวยสวยเพื่อนลุมดีดีเพื่อนดู
มามาตรงมามันมามันพี่
ดูตัวเดียวตัวเดียว กูไปเลยละกันรออะไรล่ะครับ
เฮ้ยทางทางซ้ายพี่ซ้าย อุ้ย ระเบิดเพื่อนตูม เฮ้ยต่างคนต่างไปไม่สนใจกูเลยสักคน โอ้โห โอ้โห
สวย โอ้ชนะได้ไงวะ <laughs> มันนำสามป่ะตอนแรกมันนำสามศูนย์ป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะน่าจะ
แต่
แตกสองแตกสองยิงสองไปแล้ว อ่ะพี่กู
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่มาเป็นพระเอก พระเอกมาจนได้หมดเวลาจะใช้ความขี้เกียจที่ เอาไปไปชุบกันดิ บ้าเปล่ามึงบ้าเปล่านั่นวงนะเอ้ย เชี่ยแล้ว มันโคโน่
เยี่ยม
<laughs> มาแล้วครับผมสวัสดีครับผมพี่วินดีดกีตาร์หรือดีดมาครับ กูจะดีดหน้ามึงอะ ไอเด็กหน้ากูบอกขนาดนั้นเหรอวะ หน้าผมคือคำตอบเหรอหรือว่าไงชอบบูลลี่นักแล้วเราอะ ผมไม่ค่อยตลกกับเรื่องพวกบูลลี่เท่าไหร่นะ ไม่อยากให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหลายๆคนนะครับ เออเอออะไรวะ อะไรคิดว่าสวยเหรอคิดว่าสวยเหรอนี่คืออะไรวะฮะใครจะสวยไม่สวยก็เรื่องของเขาครับอย่าไปว่ากันนะรู้เรื่องกันแล้วยุคนี้ไม่มีการบูลลี่กันแล้วหยุดสักที ใครยังมีประเด็นนี้กูให้แอดมินแบนแม่ง วันนี้ยังไม่เจอวัยรุ่น เอฟ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านี่จะเจอหรือเปล่ามึงวัยรุ่น เอฟ เปล่าเต้นเต้นใส่มันปะเต้นใส่มันเพื่อถามมันปะเต้นไกลนะ
ดูดิมันจะยังไงเอ้ยอย่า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 พี่ มันตรงกลางตรงกลางตรงกลางพี่ตรงกลาง
เฮ้ย เฮ้ยเคี้ยหัวเดียวไอสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตึงตึงตึง
ก๊อกสิบแปดกูโดนอีกแล้ว ข้างข้าง
แล้วอ่ะโอ้โหยังจะปาระเบิด
เฮ้ยมันด่ามึงว่ะแบ็คว่ามึงยังจะปาระเบิดอีกมันบอก มันว่ามึงปาระเบิดแบ็ค
เลยเลย
เขาเขาจะเล่นอย่างเงี้ยทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ก็เขาเล่นน่ะเขาก็ตาแรกเองอย่าเพิ่งด่าเลยเพื่อน เดี๋ยวรอแบกมันเลยแบ็คเดี๋ยวรอแบกมันเลย
เป็นปกติแหละ
เปิดทำไมวะไอ้เหี้ย
เย็ดเย็ด
โอ้ยกูทำอะไรผิดกูทำอะไรผิด
นี่ไง ดาวไงซ้ำด้วยอ่ะแบ็คหาที่หลบปั๊มยา หลัง เออนี่ไงเป็นไง แบ็คปั๊มยางก่อนก็ได้ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ไม่ได้
มึงเคยมึงเคยปะ
แฮกอีกแล้วได้ได้
มันล้มมันล้มในจังหวะมึงโยนระเบิดอ่ะแล้วมันก็ด่ามึงว่ามึงยังโยนระเบิดอีกเหรออะไรเงี้ยเออ
มันตายก่อนก็เงียบปากไปพูดอะไรฮะ ตึงเหรอตึงเหรอตึงเหรอโชว์ดิโชว์ดิโชว์เก็บโชว์เก็บหมดดิ เอาเลยเพื่อน
เฮ้ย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 
โชว์เก็บหมดดิโชว์ดิอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย อย่างเงียบดิเพื่อนอ่ะมึงไปดิเก่งจัด
เย็นก่อนนี่โอ้ยพี่
โอ้
เย็นคอนเซ็ปต์เรารอ
ไม่สี่คนแล้ววะถูก โอ้ยเยอะกูแตกแล้ว
น่าจะรอฟังมันก่อนแบ็คกำลังมันเลยไม่น่ารีบเลยแบ็ค
หมันไส้
กำลังมันเลยใจเย็นๆไหมเราต้องอดทนไว้ถ้าเราจะหาวิลเอฟเราต้องอดทนเห็นป่ะมันเงียบเลยเห็นป่ะ
โอเค
เออ
อันนั้นเงียบเลย เฮ้ยอย่างเงียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยวเอาใหม่นะตัวนี้แบ็คใจร้อนไปหน่อยนะเออ
เศร้าอ่ะ
เออนี่เห็นป่ะนะมาเอเดฟคนใหม่
อ่าฮะเอคนใหม่ เอาเอ้ยกูขอปืนจากมึงหน่อยเพื่อนขอตามหน่อยขอตามเอาปืนหน่อย thank you thank you อ่ะกูได้ปืนละ
เออ ไม่น่าเลยกู กัน
นี่โลเพื่อนเข้าไปเขาไม่เป็นอ่ะ
อะ อะไรวะ มันบอกว่าอะไรอะไรทำไมทำไมสักอย่างนี่แหละ อ้าวชุบกูได้เหรอ อ้าว
ขึ้นมาพี่ชาย
วัยรุ่น เอฟ เอฟ มาแล้วยิงบัตรแบก
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
สวยเงียบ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 น้องโอ้โหพี่จะเล่นเกมว่ะมาสั่งอะไรเนี่ย ดูแลกันเองนะโอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยหนึ่ง
ขยับไปใกล้กว่านี้ดีกว่าว่ะเดี๋ยวมันด่า อุ้ยสองตัวเลยเหรอ
ปกติมันมันไม่น่ารีบเว้ยมันไม่น่ารีบบุก
เออมันไปกลางมันไปกลางเลยมึงรีบไปไหนเนี่ยเพื่อน โอ้โหถึงเขาแล้วนะ
เพราะว่าด่านนี้มัน มันของมันเยอะแล้วมันมีที่ซ่อนเยอะ
ไม่เอาเลยเลยทีมโอ้
What the fuck มึงไปบุกอ่ะอะไรวะไอ้เหี้ยด่าพวกกูเฉย
แล้วมึงไปบุกทำไม มึงดูดิบ้านอย่างเยอะอะไรอย่างเยอะ
เบาก่อนแบ๊กเบาใจเย็นพอพอก่อนพอก่อนค่อยๆไปค่อยๆไป
เป็นโง่อะไรมาเนี่ยฮัลโหล
เออพอพอพอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หนึ่งหนึ่งมาเนี่ย
เย็นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งมึงก็แพ้ดิไอ้เหี้ยมึงเล่นอย่างนี้น่ะ เย็ดเย็ดหนึ่งหนึ่งเย็ดเย็ด
เอฟเอฟรุ่นเอฟ รุ่นเอฟ
โอ้ท้าหนึ่งแล้ว
มาหนึ่งหนึ่งอีกแล้ว
ทีมเขาไม่สู้แต่ทีมตัวเองสู้ตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปตายไอ้เหี้ยวิ่งไปตายโง่
วิ่งไปกลางวงคนเดียวอ่ะไม่ใช่ดิพาเพื่อนไปอยู่กลางน่ะโดนโดนเขาด่ามันนะโดนด่ามันนะด่าด่ามัน
ด่าไปตรงนั้นน่ะมันไม่แอบมันไม่อะไรมันไปแบบตรงๆ
มันโล่งนั่นน่ะตรงนั้นมันโล่งนั่นน่ะโอ้ย
มันโล่งมันตายสิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยท้ากูหนึ่งหนึ่งได้แล้ว
ไอ้ไว้ไว้น้องชายเพิ่งเดือดเพิ่งเดือดรอรอจังหวะรอจังหวะด่าอีกแล้วเนี่ยกูว่าด่าอีกแล้ว มึงเล่นใจร้อนอ่ะเพื่อนมึงเล่นใจร้อนอ่ะแบ็คอยู่บนบนบ้านบนบ้าน นั่นนั่นเจ็บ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  ไอ้ซ้าย
โอ้ทางซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
แม่งโคโน่ต่อหน้ากูเลยไอ้เวรเอ้ย
โคโน่ยืนนิ่งเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ไหวหรอกโอ้ย
โอ้โห
ด่าดิด่าดิด่าดิ
ศูนย์คิวอ่ะเพื่อนเอาเลยไป
เอาดิเพื่อน ศูนย์คิวด่าเขาอะด่าเลย <laughs> ศูนย์คิวกับหนึ่งคิวด่าด่าไม่พักไอ้เหี้ยดูดูดูมันดูมัน
ไอ้ เอ้ยกูโดนท้าหนึ่งหนึ่ง
ดูมันดูมันเนี่ยดูดูมันดูไอ้เนี่ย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 ศูนย์คิวหกสิบ damage เนี่ยไม่รู้มันมันเป็นคนด่าหรือเปล่า
ไม่เอาเลยทีมโอ้
ตามมาทันเลย
What
โอ้โคตรกาก เอฟ ซี อะไรเนี่ยโอ้โคตรกากไม่เอาเลยโอ้เติมไม่เอาอะไรเลยนะ
อ้าว
โอ้ที่สามไม่เอาอะไรเลยนะโอ้สามคิวไม่เอาอะไรเลยนะ เอาพี่เงียบ
มันด่ามันมันด่าอีกคนนึงป่ะมันด่าอีกคนนึงป่ะอีกเบอร์สามป่ะ
เปิดใหม่
คนมาดิหนึ่งสอง
อ้าว
สามไม่เอาเลยนะ
อ๋อ
เออมันด่ามันด่าอีกคนนึง
ภาษาอ๋อภาษาอ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดนแทงกูขอโทษ
โทษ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 
ขอโทษขอโทษกูเข้าใจผิดเพื่อนเออเป็นด่าเพื่อนนะโอ้รับไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยมาด่าเพื่อนอีกไม่ไม่ด่าเรา
ไอ้เหี้ยกูจะไปฆ่าไก่กูจะไปฆ่าไก่เนี่ย
มันไม่ด่าเราก็ด่าเพื่อนอ่ะ อย่างเงี้ยเราคุยกันดีๆคุยกันดีโอ้ยมึงจะด่ากันนักด่าวะ ชีวิตอ้าวตายเบอร์สามท้อแล้วไอ้เหี้ยโดนด่าไอ้สัตว์
ผมผมผมพี่
พี่ยิงไม่ได้พี่ยิงไม่ได้เลย
เบอร์สามไม่เอาเลยเลย
เอาไอ้เหี้ย
เออใจ
แรงมันใหญ่เนาะ
น่าจะเพื่อนกันปะวะ
ไอ้เหี้ยด่าเบอร์สามไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> ไม่เกี่ยวกูเออไม่เป็นไรหรอกด่าเลย
พวกมันตายพวกมันตายคู่ด่ะ